พี่เบนซ์พี่เบนซ์เดินหน้ามานิดนึงได้ไหมคะเดินหน้ามานิดนึงค่ะเดินโอเคค่ะตรงนี้เลยค่ะ
กอดแม่หน่อยครับคุณแม่แม่กอดกอดเบนซ์หน่อยครับ เบนซ์น้องเบนซ์หันหน้ามานี้ด้วยครับโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบนนะเบนเบนเบน เอาไว้ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าครับมาอยู่เข้านะ
พี่ฟาง
บาสบาส
มันไม่มีที่วาง
ซ้ายมือซ้ายมือนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเข้านะคะ
พี่คะซ้ายมือ
ซ้ายมือหยบนิดนึงค่ะพี่คะซ้ายมือหยบนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่คุณแม่มาข้างๆครับคุณแม่คุณแม่มาข้างๆครับ
เดินหน้ามานิดนึงได้ไหมคะ
เบนเบนกอดแม่กอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยครับเบนคุณแม่แม่กอดกอดเบนหน่อยครับ เบนน้องเบนหันหน้ามานี้ด้วยครับโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะซ้ายมือพี่คะซ้ายมือค่ะ
เอาไว้ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่คะ
เดี๋ยวไม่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 
ต่อสู้คดีมาตลอด ครับผมขอบคุณศาลด้วยครับที่ให้ให้ความยุติธรรมคืนกลับมา โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ซ้ายบังครับ
กล้องนี้นะครับ
น่าจะเป็นที่ขั้วสายอะไอ้
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยว ครับผม นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ข้างเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เดินนิดนึงนะครับ มองไม่เห็นเลย
ระวังระวัง
นะครับ
ระวังประตูหูหูหูกระจกหูกระจกหูกระจก
ขออนุญาตนะครับ
ประตูเปิดล้อข้างหลังประตูวางประตู
นะครับ
นี้
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เจอที่บ้าน
อ่า โทษนะครับโทษนะครับ
น้อยไปหมด
ระวังรถหลังนะ
ระวังประตูหูหูหูกระจกหูกระจกหู ประตูเปิดล้อข้างหลังขอประตูวางประตูนะครับ
หนี
อย่าเบียดครับพี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เจอที่บ้าน
อ่า โทษนะครับโทษนะครับ
ทางไหนทางนั้น
ระวังประตูหูหูหูกระจกหูกระจกหู ประตูเปิดล้อข้างหลังขอประตูวางประตู
หนี
อย่าเบียดครับพี่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เจอที่บ้าน
โทษนะครับโทษนะครับ
ท่านไหนท่านนั้น
ผมมาเซ็ตไอ้นี่ใส่ขาใน
ลงหมดแล้วเนี่ย รถออกแล้ว
แต่รถเลื่อนจำอยู่คันนั้น
ผมว่าคันนั้นแหละ
ใช่ไหมข้างหลัง
ผมว่าคันนั้น
แน่แน่มาเก็บตัวนี้ก็ได้
เพราะว่าผู้ชาย
เนี่ยจะยศ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบรายการ
พี่บูมมาเก็บ
อืม
กูว่า ใช่ไหมครับ
เ